สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับ วันนี้วันที่สิบธันวาหกห้านะครับ อ่า เดี๋ยวจะมารีวิว ชุดยิงจุดสองสองแมกนัมนะครับ เป็นงานเดี่ยวนะครับ ชุดนี้มีเจ้าของแล้วนะครับ อันนี้คือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า หน้าตามันก็จะประมาณนี้นะครับ งานเดี่ยวนะครับ มีกล่องไกนะครับ ตัวล็อก พันท้ายนะครับ ตัวโครง ลูกเลื่อนนะครับ แล้วก็กล้องลำพร้อมศูนย์นะครับ อ่า เนี่ยครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้ ถอดแยกได้ทุกชิ้นนะครับ สไตล์ผมก็เหมือนเดิมนะครับ อ่า เน้นถอดประกอบได้นะครับ ตัวนี้ก็ถอดได้หมดนะครับ เนี่ยตัวลำก็ถอดได้นะครับ จะมีสกรูอยู่นะครับ เนี่ย อ่ะ รีวิวไปเร็วๆเลยครับ เดี๋ยวต้องออกไปส่งของให้เขาอีกนะครับ อ่า จะประมาณนี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะพามาดูการคัดบอกของมันนะครับ เนี่ย เวลาใส่ก็กดไกลนะครับ เหมือน ซี แซด สี่ ห้าสอง ทั่วไปนะครับ อ่า เนี่ยครับ อ่า ผมไม่มีลูก อ่า แมกนัมนะครับ ผมมีลูก เอ็ม อาร์ นะครับ แล้วก็ ต้องทำบูทขึ้นมานะครับ ทำบูทสวมขึ้นมานะครับ อันนี้ก็แถมไปให้เจ้าของด้วยเลยนะครับ เผื่อเขาหาลูกแมกนัมไม่ได้นะครับ มีลูก เอ็ม อาร์ ก็ใช้ลูก เอ็ม อาร์ ยิงเล่นได้เหมือนกันนะครับ อันนี้คือทำไว้เฝ้าบ้านเฝ้าเรือนเฝ้าสวนนะครับ ไม่เน้นให้ไปทำร้ายคนนะครับ ไว้ปกป้องทรัพย์สินได้นะครับ อ่า เนี่ยครับ เบาๆเลยครับ อ่า เดี๋ยวดูคัดปล่องนะครับ อุ้ย อ่า ดูทันไหมครับ อ่า ดูนะครับ อ่า อ่า อีกครั้งหนึ่งครับ อ่า โอเคนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ หากชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยเด้อ และเจอกันคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ